สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับ เดี๋ยวเรามาตามสูตรของเลขเรียงมหัศจรรย์กันต่อนะครับ ก่อนจะไปรับชมสูตรก็ดูคำเตือนกันสักนิดครับ คำเตือนโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เป็นการคำนวณสถิติตัวเลขย้อนหลัง เพื่อเป็นแนวทางเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนในการเล่นการพนันทุกชนิดนะครับ ดูไว้เพื่อเป็นความบันเทิงนะครับ ครับจากแม่สูตรของเรานะครับ สูตรของเราก็เดินนะครับ เดินมาถึงงวดที่ นะครับ หนึ่งร้อย สิบเอ็ดนะครับ นะครับได้ตัว เด่นมาประมาณนี้นะครับ ซึ่งก่อนนั้นมันก็มีหลุดบ้างนะครับงวด นี้ก็หลุดนะครับแล้วก็กลับมาเข้าแล้วนะครับแล้วงวดนี้ก็ได้ตัวเด่นมาประมาณนี้นะครับ แต่ละสูตรเราก็ทำไว้ครบแล้วครับ อย่างเช่นสูตรนี้ครับ ปักหลักหน่วยนะครับ ก็เดินยาวมาเหมือนกันนะครับแต่ว่ามาสะดุด สองงวดติดเลยนะครับ หลุดนะครับ งวดนี้ไม่ได้นำเสนอนะครับงวดนี้ สูตรปักหลักหน่วยไม่ได้นำเสนอนะครับเราก็ มานำเสนอส่วนที่ เป็นชุดเต็มกันต่อนะครับชุดเต็มนะครับเราก็ตัดด้วยแต้มนะครับ แล้วก็เรามาเสนอไอ้สูตร มาครบสองตัวบนนะครับ ซึ่งซึ่งนะครับงวดที่แล้วนะครับ งวดที่แล้วนะครับ จะสังเกตว่าตัวเลขของเราก็ยังมีเข้าอยู่นะครับชุดชุดเต็มนะครับแล้วก็ แต้มของเรานะครับ แต้มที่เราเน้นไว้นะครับคือเก้านะครับงวดที่แล้ว ซึ่งเลขมันออก หกเก้าหกนะครับ งวดที่แล้วที่เราเน้นแต้มให้นะครับแต้มห้ากับแต้มหกนะครับ นะครับแต่ว่าเราก็ไปพลาดตรงที่ ปักหลักหน่วยนะครับงวดที่แล้วเพราะว่า หลุดนะครับหลุดปักหลักหน่วยนะครับ อย่างงวดนี้ก็ เราก็ข้ามปักหลักหน่วยไปเลยนะครับ ไม่นำเสนอนะครับเพราะว่าหลุด สองงวดติดนะครับ วันนี้ก็นำมาเอ่อนำเสนอ มาครบสองตัวบน แทนเข้ามานะครับ แล้วงวดนี้นะครับ คลิปนี้ก็จะมา หลายท่านก็บอกว่าให้สรุปเร็วๆหน่อยนะครับ คลิปนี้ก็จะ มาสรุปให้เลยนะครับ มาสรุปสองตัวให้เบอร์นะครับเพราะว่าสูตรเราก็มีไม่มากนะครับมีแค่ชุดเต็มกับแต้ม แล้วก็ถ้าไม่มี หลักหน่วยบนมาขั้นก็ ก็มาเป็นสูตรของ มาครบสองตัวบนเลยนะครับแล้วก็ ไม่มีคลิปอื่นที่มาต่อยอดแล้วนอกจากจะสรุปกันนะครับเพราะว่า เราก็หาตัวแต้ม เด่นนะครับหลายๆสูตรมา สรุปกันครับ มาดูกันเลยครับ แต้ม ที่เราคาดไว้นะครับ ที่เราเน้นไว้นะครับก็จะมีแต้มนะครับ แต้มสามแต้มสี่ครับ มาแต้ม เจ็ด แต้มแปดครับแต้มนะครับ เราจะสรุปในสี่แต้มนี้เลยนะครับเพราะว่า แต้มก็ไม่เยอะเท่าไหร่นะครับ แต้มก็ไม่เยอะเท่าไหร่นะ ทีนี้เราก็จะมาคัดแต้มตัวแต้มด้วย มาครบสอง ตัวบนนะครับ ว่ามีแต้มไหนที่ มันเข้า กับเราด้วยนะครับ ก็จะมีนะครับ ตัวหกเจ็ดนี่ หกเจ็ดนี่มันก็มีนะครับหกเจ็ด หกเจ็ดนะครับ เดี๋ยววงไว้เลยนะครับหกเจ็ด ตัวนี้นะครับ แล้วห้าแปดมีไหมห้าแปดมีนะครับ ห้าแปดก็จะมีตัวนี้ เก้าสี่มีไหม เก้าสี่ใน ครบสองตัวนี้จะไม่มีเก้าสี่นะครับเราจะไม่เอานะครับ ศูนย์สามมีไหมศูนย์สามตรงนี้ก็จะไม่มีนะครับ หนึ่งสองมีไหมหนึ่งสองมีนะครับสังเกตจะมีหนึ่งสองตรงนี้ หนึ่งสองนะครับต่อไปแต้มสี่ครับหกแปด มีหกมีแปดต้องมีนะครับ หกแปด ห้าเก้ามีไหมมีห้ามีเก้านะครับ ห้าเก้า เจ็ดเจ็ด เจ็ดเจ็ดนี้เป็นเลขเบิ้ลนะครับก็มีโอกาสมาครับเดี๋ยวจะเขียนไว้ตรงนี้ก่อนนะครับ เจ็ดเจ็ดเป็นเลขเบิ้ลนะครับ ศูนย์สี่มีไหมไม่มีนะครับ หนึ่งสามมีไหม ไม่มีนะครับ ต่อไปแต้มเจ็ดครับ หกหนึ่งมีไหม มีหกมีหนึ่งนะครับ ห้าสองมีไหมมีห้ามีสองครับ ห้าสอง เจ็ดศูนย์มีนะครับเจ็ดศูนย์ แปดเก้ามีนะครับแปดเก้ามี แปดเก้าอยู่ไหน แล้วก็หกสองแต้มแปดหกสองมีนะครับ หกสอง ห้าสามห้าสามไม่มีห้าสามครับ เจ็ดหนึ่งมีไหมเจ็ดมีเจ็ดมีหนึ่งนะครับ เจ็ดหนึ่ง แปดศูนย์ก็มีนะครับแปดศูนย์ แปดศูนย์ศูนย์แปด เก้าเก้ามีเลขเก้านะครับก็เป็นเลขเบิ้ลไว้เก้าเก้าก็อาจ ก็อาจจะมาได้นะครับเลขเบิ้ลนะครับ จะสังเกตว่าเราตัด มาได้ กี่ตัวครับหนึ่งสองสาม ดูตัวนี้หนึ่งสองสาม สี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ด สิบสองชุด นะครับ ถ้ารวมเบิ้ลสองตัวนี้ด้วยก็สิบ สิบสี่ชุดนะครับ สิบสี่ชุดนะครับ แต่นะครับ แต่เราก็มีเลขที่ <coughs> เลขที่ประจำใจเราอยู่นะครับ เดี๋ยวเราจะมาสรุปกันนะครับ สรุป สอง ตัวบนนะครับงวดวันที่ หนึ่ง ทับ สิบเอ็ด ทับ หกแปดครับ ว่าเราจะได้ตัวไหนนะครับ ตัวเลขที่เด่นๆที่เรา จะนำมาสรุปนะครับก็จะมีเลขนะครับ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า เลขคือเลขตัวชนที่มัน ในสี่สูตรแล้วมันชนกันมากที่สุดนะครับเลขพวกนี้นะครับ เลขที่มันชนกันมากที่สุดนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับเราก็จะสรุปอย่างนี้นะครับ ห้ามีห้ามีแปดนะครับ ก็จะเป็น เริ่มต้นที่ ที่แต้มสามกันก่อนครับสรุปเริ่มต้นที่แต้มสามกันก่อนก็จะมี หกเจ็ดนะครับ เต็มสรุปที่ ตัวเด่นก็แล้ว หกเจ็ดนะครับ อีกตัวหนึ่งก็จะเป็นตัว ห้าแปดนะครับ ห้าแปดหรือแปดห้านะครับ แต่ทีนี้เราจะใส่เป็น แปดห้านะครับ แล้วก็ อีกตัวนะครับอีกตัวที่เราจะเน้นให้นะครับ ก็จะเป็นตัว แต้มเจ็ดตรงนี้นะครับเลขเจ็ดนะครับ เลขเจ็ดนะครับ ก็จะเป็น ศูนย์เจ็ดนะครับ แล้วก็ อีกตัวหนึ่ง แต้มเจ็ดก็จะเป็น แปดเก้า นะครับตัวเน้นตัวเน้นเรานะครับ ส่วนตัวอื่นๆที่เป็นตัวรองตัวกันไปครับก็จะมีนะครับ ก็จะมีห้าเก้านะครับ ก็จะมี ห้าเก้า เก้าห้า แล้วก็ สองห้าครับ หนึ่งเจ็ด แล้วก็ เก้าเก้าแล้วก็ เจ็ดเจ็ดนะครับ ส่วนตัวแปดศูนย์นะครับแปดศูนย์ แปดศูนย์หนึ่งสองนี้ มันแปดศูนย์ที่อยู่ในนี้หนึ่งสอง แล้วก็พวกหกสองที่เราตัดมานะครับ มัน หนึ่งสองมันก็จะไม่มีในเลขตัวนี้นะครับหกสอง ก็มีอยู่ นะครับแต่ว่าตัวหนึ่งสองนี้ เราจะตัดออกเลยครับหนึ่งสองเพราะว่าไม่มีในตัวเด่นนี้นะครับ ส่วนหกสอง หกสองมันก็มีในเด่นอยู่นะครับ ก็ ก็เป็นหกสองได้ นะครับ แต่ แต่ข้อนี้ก็ เยอะแล้วนะครับ หรือท่านไหนนะครับที่ชอบตัวอื่นนะครับตัวอื่นที่มันอยู่ในแต้มของเรานะครับ แต่ท่านชอบท่านก็จัดได้นะครับไม่ ไม่จำเป็นต้องมาเอาตามที่ผมสรุปนะครับผมก็ทำให้แค่เป็นแนวทางนะครับ แนวทางของเราอย่างนี้นะครับท่านก็สามารถเลือกเลือกได้นะครับ เลือกส่วนที่ท่านชอบได้นะครับ ส่วนที่ผมสรุปให้ก็ จะได้ประมาณนี้นะครับ นะครับ ท่านชอบก็จัดไม่ชอบท่านก็ผ่านนะครับ ท่านก็ไปเลือก อตัวอื่น ตัวอื่น แทนได้นะครับ หรือท่านก็นำไปเทียบเปรียบเทียบกับ ช่องอื่นๆนะครับ เพราะว่า มีหลายช่องนะครับที่ ทำให้ทุกท่านได้รับชมนะครับ ก็บอกเลยว่าหลายช่องมากนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็มาทำแค่เป็นแนวทางนะครับแนวทางการเลือกซื้อนะครับ ก็ งวดที่แล้วนะครับ งวดที่แล้วมันก็เดินให้เราอยู่เพียงแต่เรา พลาดในบางคลิปบาง บางสูตรแค่นั้นเองนะครับ คลิปนี้เราก็มาตัดบางสูตรที่มันหลุดไปเอา เอา สูตรใหม่เข้ามาแทนนะครับ ก็ขอให้มันเดินให้เรานะครับสูตรนะครับ ก็ ชอบก็จัดไม่ชอบก็ผ่านนะครับมีเข้ามีหลุดนะครับตัวเลขนะครับ ก็ท้ายนี้ก็ขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามากดติดตามให้นะครับ กดติดตามมากดไลค์กดแชร์นะครับ มีอะไรก็คอมเมนต์ไว้นะครับ แชร์ตัวเลขกันได้นะครับ ท้ายนี้ก็ขอบคุณทุกท่านเลยนะครับ ขอให้ทุกท่านเฮงๆปังๆนะครับร่ำรวยกันนะครับ มีสุขภาพแข็งแรงนะครับ เป็นสิ่งสำคัญนะครับ เดี๋ยวไว้เจอกันนะครับคลิปหน้าก็อาจจะสรุป ล่างให้นะครับ ก็กดติดตามไว้นะครับ คลิปนี้ก็ ขอบคุณและสวัสดีครับ